สหรัฐอ้างว่าการต่อสู้ของตนต่อต้านยาเสพติดแต่ในเวเนซุเอลาเป้าหมายกลับแตกต่างออกไปด้วยแหล่งน้ำมันสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลกแหล่งก๊าซธรรมชาติอันกว้างใหญ่เหมืองทองคำขนาดใหญ่พื้นที่เกษตรกรรมที่อุดมสมบูรณ์และน้ำมันอันไม่มีที่สิ้นสุดเวเนซุเอลามีทรัพยากรที่อเมริกาไม่สามารถละเลยได้และไม่ใช่อเมริกาเพียงชาติเดียวที่สนใจจีนและรัสเซียก็เช่นกันรัสเซียเคยแสดงอิทธิพลอย่างมากมาแล้วในช่วงสงครามเย็นโดยเฉพาะคิวบาและเวเนซุเอลารัสเซียก็เคยให้ความสำคัญมีฐานทัพและเคยประจำการเครื่องบินTu-160มาแล้วอเมริกาส่ง B-52 เข้ายุโรปรัสเซียส่งTu-160เข้าเวเนซุเอลาทรัมป์ปูตินแตกหักหวั่นสงครามโลกประทุ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับนับเวลาไม่ถึง1เดือนหลังจากที่ทรัมป์นี่แหละครับปูพรมแดงต้อนรับผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินในการประชุมซัมมิต阿拉สกาเมื่อวันที่15สิงหาคมจนมาถึงเหตุการณ์ที่สีเจิ้นผิงนี่แหละครับปูพรมแดงต้อนรับปูตินอีกครั้งในการร่วมฉลองวันแห่งชัยชนะท่ามกลางขบวนพาเหรดการแสดงแสนยานุภาพขนาบข้างด้วยคิมจองอึนจากเกาหลีเหนือเฉพาะขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นี่แหละครับซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับขบวนพาเหรดวันชาติของอเมริการาวฟ้ากับเหวทรัมป์ก็รับรู้แล้วล่ะครับว่าได้สูญเสียรัสเซียไปแล้วและแนวทางสันติภาพของเขาสำหรับปีนี้มันคงสิ้นสุดลงการกลับมาจากการเยือน ของปูตินครั้งนี้หลังจากกลับมาจากเยือนจีนนี่แหละครับพกพาความมั่นใจมาเต็มลำเครื่องบินว่าจีนอินเดียเกาหลีเหนือนี่แหละครับพร้อมเป็นกำลังหนุนสำคัญในการทำสงครามต่อไปทำให้การโจมตียูเครนด้วยโดรนและขีปนาวุธนี่แหละครับมันหนักหน่วงและรุนแรงมากขึ้นบางวันนี่แหละครับมันเริ่มมีการใช้โดรนมากถึง800ลำนั่นแหละครับและเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้มีการใช้โดรนทั้งสิ้น415ลำสำหรับความน่าสนใจของเหตุการณ์เมื่อวานก็คือเหตุการณ์ที่โดรน19ลำนี่แหละครับมันบินล่วงล้ำเข้าไปประเทศโปแลนด์ซึ่งก็เป็นสมาชิกนาโต้ผ่านเบลารุสท่านผู้ฟังครับโดรนที่บินผ่านเบลารุสนั้นหมายความว่าไม่ได้บินผ่านยูเครนไม่ได้ถูกต่อต้านจากระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงพลไรเฟิลเคลื่อนที่เร็วของทางฝั่งยูเครนกลายเป็นว่าการบินผ่านเข้าทางเบลารุสนี่แหละครับมันบินผ่านเข้าได้อย่างง่ายดายเหตุการณ์เมื่อวานนี่แหละครับถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่แสดงความจงใจชัดเจน ของรัสเซียในการที่ใช้โดรนนี่แหละครับบินเข้าไปในประเทศสมาชิกนาโตซึ่งบางลำนี่แหละครับมันบินไกลลึกเข้าไปถึงกว่า300 กิโลเมตรล่วงล้ำประเทศโปแลนด์ทำให้โปแลนด์นี่แหละครับประกาศใช้มาตรา 4 ของนาโตเรียกประชุมด่วนสมาชิกนาโตกำหนดมาตรการตอบโต้ซึ่งมันยังไม่ถึงมาตรการ 5 ขณะเดียวกันทางฝั่งของทรัมป์นี่แหละครับภายหลังผิดหวังกับปูตินรอบนี้ดูเหมือนว่าทรัมป์นี่แหละครับแสดงการตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อสมาชิกนาโตมากขึ้นมีรายงานการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ B-52 Stratofortress นี่แหละครับเดินทางเข้าไปในพื้นที่ยุโรปทันควันขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่า เครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่ C5 Super Galaxy นี่แหละครับก็เดินทางมาถึงฐานทัพอากาศลาฟแฟร์ฟอร์ดในสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งก็เป็นเครื่องบินลำเลียงลำใหญ่ที่สุดของกองทัพสหรัฐการมาครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องมีการขนอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ทางทหารเป็นจำนวนมากนั่นหมายถึงอเมริกานำอุปกรณ์ทางทหารสำคัญนี่แหละครับมาวางกำลังไว้ในประเทศในยุโรปเครื่องบินลำเลียงเดินทางจากฐานทัพอากาศเบรกเดลนี่แหละครับในรัฐลุยเซียนาก่อนที่จะมีการเคลื่อนตัวของเครื่องบิน B-52 เข้าประจำการซึ่งอาจจะมาเพื่อการฝึกซ้อมในการฝึกซ้อม Cobra Warrior แต่การมาครั้งนี้ของเครื่องบินทั้งสองอย่างนี่แหละครับมันกลายเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของอเมริกาซึ่งก็เป็นหนึ่งในชาติสมาชิกนาโต ท่านผู้ฟังครับแนวโน้มของเหตุการณ์ที่อาจจะมีการปะทะกันรุนแรงมากขึ้นนี่แหละครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุโรปเท่านั้นตอนนี้มันขยายไปถึงละตินอเมริกาสหรัฐอ้างว่าการต่อสู้กับเวเนซุเอลานี่แหละครับเพื่อเป็นการต่อต้านยาเสพติดแต่ท่านผู้ฟังครับในเวเนซุเอลานั้นดูเหมือนว่ามันกลับมีเป้าหมายที่แตกต่างออกไปเวเนซุเอลาไม่ได้มีเฉพาะยาเสพติดด้วยเหตุผลที่มันมีแหล่งน้ำมันสำรองที่ใหญ่ที่สุดในโลกแหล่งก๊าซธรรมชาติอันกว้างใหญ่เหมืองทองคำขนาดใหญ่พื้นที่เกษตรกรรมอุดมสมบูรณ์เลยครับและน้ำมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับทำให้เวเนซุเอลามีทรัพยากรที่อเมริกานั้นไม่สามารถละเลยได้และไม่ใช่เฉพาะอเมริกาเพียงชาติเดียวนะครับที่สนใจจีนและรัสเซียก็เช่นกันรัสเซียเคยแสดงอิทธิพลอย่างมากมาแล้วในช่วงสงครามเย็นโดยเฉพาะที่คิวบาและเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับรัสเซียก็เคยให้ความสำคัญโดยมีฐานทัพทางทหารของรัสเซียและเคยมีการประจำการเครื่องบินTu-160มาแล้วเพื่อขยายอิทธิพล โดยเฉพาะในช่วงสงครามเย็นนี่แหละครับคิวบากลายเป็นฐานทัพทางทหารสำคัญที่รัสเซียมาประจำการอาวุธนิวเคลียร์แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับการจะไปตั้งฐานกำลังทหารฐานทัพนิวเคลียร์ในพื้นที่นี่แหละครับดูเหมือนมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การมาของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นี่แหละครับที่มันสามารถพกพาอาวุธนิวเคลียร์ได้นี่แหละครับมันทำได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นการขยายอิทธิพลเข้ามารอบนี้ของรัสเซียจึงมากับเครื่องบินทางยุทธศาสตร์โดยเฉพาะTu-160นี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินหลักในการขยายอิทธิพลและเป็นเครื่องบินทางยุทธศาสตร์รุ่นเดียวลำแบบเดียวที่ยังสามารถปฏิบัติการนอกประเทศได้เฉพาะตู 95MS ตอนนี้ดูเหมือนว่าปฏิบัติการมันเกิดขึ้นในพื้นที่รัสเซียเท่านั้นได้เท่านั้นแหละครับแต่ถ้าเผื่อมันออกนอกประเทศนี่แหละครับความสามารถมันลดลงเพราะฉะนั้นการขยายอิทธิพลของรัสเซียโดยใช้Tu-160นี่แหละครับมันจึงเป็นยุทธวิธีในการแผ่ขยายอิทธิพลของรัสเซียที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับล่าสุดมาเริ่มมีรายงานแล้วนะครับว่ารัสเซียกำลังจะกลับมาแผ่อิทธิพลในพื้นที่แถบนี้เพิ่มมากขึ้นพร้อมกับความขัดแย้งระหว่างอเมริกาและเวเนซุเอลานี่นะครับมันก็กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมกันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดTu-160ของรัสเซียอาจจะกลับมาประจำการในเวเนซุเอลาเร็วๆนี้ท่ามกลางความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นระหว่างอเมริกาและเวเนซุเอลาและอเมริกาเนี่ยนะครับกำลังพิจารณาทางเลือกในการโจมตีเป้าหมายในเวเนซุเอลาความเป็นไปได้จึงปรากฏขึ้นในฐานะที่พันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่ยาวนานของกาลากัสรัสเซียอาจส่งกำลังพลเชิงยุทธศาสตร์มายังประเทศก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับรัสเซียเคยส่งเครื่องบินรบขนาดใหญ่ที่สุดและมีพิสัยการบินไกลที่สุดนั่นก็คือเครื่องบินTu-160ไปยังเวเนซุเอลามาแล้วในช่วงเวลาที่ประเทศนี่แหละครับกำลังเผชิญกับภัยคุกคามร้ายแรงจากอเมริกาการส่งกำลังพลเครื่องบินTu-160ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่10กันยายนปี 2551 และเดือนพฤศจิกายนปี 2556 และนอกจากนี้เนี่ยครับการหวนกลับมาครั้งที่2เกิดขึ้นในการส่งTu-160 2ลำลงจอดที่กาลากัสอีกครั้งเมื่อวันที่10ธันวาคมปี 2561 ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลของทรัมป์เนี่ยครับในช่วงสมัยแรกกำลังพิจารณาทางเลือกในการโจมตีเวเนซุเอลาอย่างจริงจัง และการลดลงอย่างรวดเร็วนี่เลยครับของกองทัพเรือรัสเซียนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นทำให้รัสเซียต้องพึ่งพากองเรือการบินเชิงยุทธศาสตร์เพื่อฉายพลังงานฉายอิทธิพลอีกครั้งและการมาครั้งนี้ก็นะครับก็เกิดขึ้นพร้อมกับการมาครั้งที่2ของทรัมป์ที่กำลังวางแนวทางชัดเจนในการที่จะบุกยึดและก็โจมตีเวเนซุเอลาอีกครั้ง การปรากฏตัวของTu-160ในเวเนซุเอลาก่อนหน้านี้เนี่ยครับมันได้ส่งพลังอันแข็งแกร่งไปยังอเมริกาโดยเครื่องบินTu-160นั่นนะครับถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถในการใช้ขีปนาวุธร่อน KH-101 ได้ถึง12ลูกในแบบมาตรฐานเพื่อตอบโต้อเมริกาจากการที่อเมริกาเนี่ยนะครับเพิ่มค่าหัว มาดูโรเป็น50ล้านดอลลาร์สหรัฐการส่งเครื่องบินพิฆาตนี่แหละครับการที่อเมริกาส่งเรือพิฆาตอย่างน้อย3ลำเรือดำน้ำโจมตีนิวเคลียร์1ลำนาวิกโยธินกว่า 4,000 นายนี่ครับเข้าใกล้ประเทศเวเนซุเอลารวมถึงการมาของ F-35 ที่ไปประจำการที่ปอร์โตริโกนี่แหละครับมันทำให้ความเป็นไปได้ที่รัสเซียนั้นจะตอบโต้ยังคงมีความสำคัญความสามารถของเครื่องบินรัสเซียTu-160ถ้าเผื่อเป็นทรัพย์สินในเวเนซุเอลาเนี่ยแหละครับมันจะกลายเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากว่า KH-101 นี่แหละครับมันสามารถติดตั้งได้ในTu-160และสามารถโจมตีเข้าไปในทั่วทุก ภูมิภาคของอเมริกาซึ่งทางฝั่งทางตอนใต้นี่แหละครับมันกลายเป็นจุดบอดจุดอ่อนสำคัญของอเมริกา ท่านผู้ฟังครับรัสเซียเริ่มใช้งานTu-160มากขึ้นในสงครามกับยูเครนรวมถึงการโจมตีล่าสุดนี่แหละครับก็มีTu-160ในการร่วมปฏิบัติการTu-160ได้ยิงขีปนาวุธต่อสู้ครั้งแรกไปยังศัตรูของรัฐในเดือนมิถุนายนโดยโจมตีเป้าหมายในยูเครนและปัจจุบันนี่แหละครับเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยข้ามทวีปรุ่นเดียวที่รัสเซียผลิตอยู่Tu-160ลำแรกนี่แหละครับสร้างขึ้นในหลังตั้งแต่หลังยุคสหภาพโซเวียตนี่นะครับทำการบินครั้งแรกเมื่อมกราคมปี 2565 หลังจากนั้นนี่แหละครับรัสเซียก็มีรายงานการเพิ่มกำลังการผลิตอย่างมีนัยสำคัญเพื่อที่จะสามารถผลิตTu-160นี่นะครับให้ได้ 70 ลำและการทำลายเครื่องบินเชิงยุทธศาสตร์Tu-95MS นะครับจากเหตุการณ์วันที่ 1 มิถุนายนจากการที่ยูเครนส่งโดรนไปโจมตีนี่แหละครับมันทำให้การปรากฏตัวของTu-160นั้นมันทำให้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการผลิตมันมีจำนวนมากขึ้นการมาของTu-160นั้นอาจเปลี่ยนการคาดการณ์ในวอชิงตันเกี่ยวกับการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นแต่หลายแหล่งข่าวก็มีการคาดการณ์นะครับว่ามอสโกนี่นะครับอาจจะให้คำมั่นว่าจะไม่แทรกแซงในความขัดแย้งเพื่อแลกกับสัมปทานจากวอชิงตันเกี่ยวกับสงครามที่กำลังดำเนินการอยู่ในยูเครนเรียกได้ว่าทั้งอเมริกาและรัสเซียนี่แหละครับอาจจะไม่แทรกแซงซึ่งกันและกันเพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองชาติ แต่ที่แน่ๆก็คือทั้งสองประเทศตอนนี้เนี่ยครับมันเผชิญหน้ากันมากขึ้นในสองภูมิภาคจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของทั้งสองแต่ทั้งสองนี่แหละครับก็คงไม่ปะทะกันจริงจังแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือการที่อเมริกานี่แหละครับจะบุกทุบเวเนซุเอลาและรัสเซียจะบุกยุโรปและมันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ